ลบรูปภาพ ลบวิดีโอ ลบแอปต่างๆ ในโทรศัพท์มือถือแล้ว แต่ทำไมหน่วยความจำในโทรศัพท์มือถือก็ยังเต็มอยู่ การที่เราลบรูปภาพหรือวิดีโอรูปภาพเหล่านี้ก็ยังตกค้างอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เพราะว่าเรายังไม่ทำการลบอย่างถาวรนะคะ ก็จะทำให้เครื่องของเราหน่วยความจำเต็มอยู่ดีนะคะ วันนี้จะพาไปลบรูปภาพและวิดีโออย่างถาวร มีวิธีการลบยังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Samsung ให้เราทำการแตะเข้าไปที่แอปแกลเลอรี่ในโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะคะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้เราแตะไปที่เส้น 3 เส้นมุมล่างนะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ถังขยะได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอต่างๆ ที่เราทำการลบไปเป็นที่เรียบร้อยจะยังตกค้างอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่หน่วยความจำให้โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ก็ให้เราแตะเข้าไปที่คำว่าแก้ไขได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเลือกรายการนะคะ เลือกไปที่ทั้งหมดได้เลยนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ 65 รายการนะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าลบทั้งหมดด้านล่างได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะมีป๊อปอัพทางลัดเด้งขึ้นมานะคะ ลบ 65 รายการอย่างถาวรหรือไม่นะคะ ก็ให้เราแตะไปที่คำว่าลบได้เลยนะคะ วิธีล้างไฟล์ขยะในแกลเลอรี่รูปภาพทำง่ายๆช่วยเพิ่มพื้นที่มือถือสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ